กลับมาอีกครั้งกับงานมหกรรมยานยนต์สุดยิ่งใหญ่มอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด เมษายน ณ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคย ช้าง mini จีเนียจาก Millennium Auto
สวัสดีค่ะ แนนพนักงานขายจาก mini มิลเลนเนียม ออโต้ พวกเราขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธ mini ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่
ก่อนอื่นผมไม่ต้องขอพาทุกท่านนะพบประสบการณ์ใหม่ที่บูธ mini ของเรากับคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า The Never Ending Big Love Story ซึ่งจะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด สาม Big มาเริ่มกันที่ Big แรกกันเลยนะครับ ก็คือ Big Creation การกลับมาครั้งนี้มาพร้อมกับประสบการณ์แบบใหม่ในรถ mini Countryman รุ่น Highland Edition และ mini สามประตูรุ่นคลาสสิกที่ตกแต่งตามรอยหนังดังอย่าง Italian Job และ Big ต่อมาน้องแอนก็คือ Big Experience ผมขอท้าให้คุณทดลองขับรถ
ค่ะ
Mini Cooper ที่ขับขี่สนุกสนานแบบ Go Kart Feeling Style ที่หาแบบรุ่นอื่นไม่ได้อีกด้วย และ Big สุดท้ายก็คือ Big World People แน่นอนทุกๆปีของเราภายในบูธนั้นเราตกแต่งหรือว่าใช้วัสดุที่ผ่านการรีไซเคิลหรือว่า reuse เกือบทั้งหมดเลย เป็นไงน้องแอนชอบไหม
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งผมขอเพิ่มเติมให้นะครับก็คือ Big History สิ่งเล็กๆที่มาพร้อมกับเรื่องราวสุดยิ่งใหญ่เพียงแค่กระดาษเช็ดปากเพียงหนึ่งแผ่นที่ถูกออกแบบสร้างออกมากลายเป็น Mini Cooper ที่น่ารักที่เรารู้จักกันถึงทุกวันนี้นะครับ
และตัวนี้นะคะคือคอนเซปต์ภายในงานในบูธ mini ของเราในปีนี้นะคะ นอกจาก Product Highlight แล้วทุกท่านยังจะพบกับน้องเซลล์จาก mini มิลเลนเนียม ออโต้แวะมาเยี่ยมชมทักทายกันได้นะคะ
เอาละครับก่อนที่เราจะมาดู Product Highlight กันนะครับน้องแอน
ค่ะ
หิวหรือยัง
หิวมากเลยค่ะพี่ช้าง
พี่ก็หิวเช่นกันต้องบอกว่าบูธ mini ของเรานั้นขึ้นชื่อเรื่องอาหารอร่อยไอศครีมก็มีกาแฟก็มาต้องบอกกาแฟ
ค่ะ อืม
เด็ดมากๆใช่ไหมร้านนี้
ค่ะอยากลองเลยค่ะ
อ่าถ้าอยากลองแล้วเดี๋ยวตามพวกผมมาเลยครับมาดูข้างในกันมา
ไปค่ะ
ของกินเพียบน้ำผลไม้
ค่ะ
นี่ไอศครีมชื่อดังจากเชียงใหม่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นไอศครีมชูปาไลตัสโอ้โหสีหวานแหววมากๆมีหลายรสชาติมากๆครับ
ค่ะแล้วนอกจากไอศกรีมแล้วเรายังมีขนมปังลอฟเจ้าดังจากพัทยามาด้วยนะคะ เสิร์ฟตัวนี้เลย
ไอ้ยาโอ้โหน่ากินนะอันนี้โอ้โหส่วนถ้าเกิดใครรู้สึกหิวหรือว่าอยากกินของหนักเรามีนี่เพียบไส้กรอกเวียนนาชีสโอ้โหต้องบอกว่ามาให้นี่ครบครันเหมือนแบบภัตตาคารย่อยๆอันหนึ่งเลยนะครับมีร้านดังแบบมารวมกันอยู่ที่นี่ไปดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Product Highlight ก่อนดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างน่าสนใจต้องบอกว่าเด็ดทั้งนั้น
ไปกันเลยค่ะ
ตามผมมาเลยครับมา ครั้งนี้ mini ของเรามาในคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า F R Well Edition แน่นอนรหัส F นั้นดีเสมอ มาเริ่มกันที่ F แรกกันเลยก็คือ เอฟ หกสิบ หรือ Mini Countryman รุ่น Highland Edition รุ่นนี้นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าตรงนี้นะครับมีการตกแต่งตามรอยเทือกเขาทางเหนือของสกอตแลนด์
ค่ะ
เป็นทุ่งหญ้าที่สวยงามมากๆเอาละครับมาดูเรื่องไฮไลท์ดีกว่า
ค่ะ
ไฮไลท์คันนี้นะครับความพิเศษก็คือว่าตรงกาบข้างเนี่ยจะเป็นรูปทางเทือกเขาหรือทางเป็นเกาะของทางสกอตแลนด์อ่าฝั่งขวาก็มีสัญลักษณ์
ใช่ค่ะ
Highland อยู่รอบคันมันจะเป็นตรงกาบบันไดหรือว่าตรงฝาท้าย
ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ สูงสุดถึง สาม ปีค่ะ และ เอ็ม เอส ไอ ค่ะพี่ช้าง สิบปีค่ะใช่ค่ะ
เท่าไหร่ ใช้กันยาวๆอย่างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ และเรื่องของสีก็เอกลักษณ์อย่างมากๆเลยครับ
มากเลยค่ะ
สี Sage Green
เราไปดูคันต่อไปเลยนะคะ
ไฮไลท์คันที่สองคันนี้นะครับก็คือมินิเปิดประทุนหรือว่า
ค่ะ
Convertible นั่นเอง สีนี้โดดเด่นมากๆเลยสีอะไรน้องแอนคันนี้
สี Sassy Yellow ค่ะพี่ช้าง
โอ้โหเป็นเขียวเหลืองมะนาวครับเรียกได้ว่าสวยแบบตะโกนเลยก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญคันนี้มีตัวที่เป็นจอเป็นอนาล็อกด้วยมีแค่สี่คันเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นักสะสมห้ามพลาดบอกเลยว่าคุณค่ามากๆคันนี้
ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ หนึ่งปีด้วยค่ะ
อะไรนะสองล้านเจ็ดได้ขับมินิเปิดประทุน โอ้โห ราคานี้หายากมากๆนะครับผม ต้องโดน ต้องเก็บครับคันนี้ ไปดูกันที่สามดีกว่า
โห คันนี้สวยมากเลยค่ะพี่ช้าง
ครับผมคันนี้นะครับก็คือมินิรุ่นสามประตูรุ่น Classic Edition ขอเล่านิดหนึ่งสั้นๆ ตัวนี้น้องแอน
ค่ะ
คันนี้นะครับเขาจะตกแต่งตามรอยหนังดังอย่าง Italian Job ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกเก้า อีกหนังที่ทำให้พี่หลงรักมินิจนถึงทุกวันนี้ มาเรื่องการตกแต่งดีกว่า
ใช่ค่ะ
การตกแต่งคันนี้นะครับทั้งข้างหูลายข้างทุกอย่างเป็นสีขาวหมดทุกอย่างเป็นโครเมียมหมดแล้ว ซึ่งให้อารมณ์คลาสสิกให้อารมณ์แบบ timeless design มากตัวนี้
ค่าตัวอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ หนึ่งปีด้วยค่ะใช่
โหราคาดีมากครับ โอเค มาดู product highlight คันที่สี่ดีกว่าครับ มันคือรถรุ่นอะไรอ่ะ เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
ได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Clubman Multitone Edition นะคะ design พิเศษหลังคาไล่เฉดสีนะคะพี่ช้าง มีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะพี่ช้าง
คันนี้นะครับ ผ่อนเพียง สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นไม่พอ เราฟรีประกันภัยอีก สาม ปีด้วยกันนะครับ เป็นไง
ค่ะชอบมากเลยค่ะพี่ช้าง
ท่านผู้ชมครับ ชอบไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ไลน์ Official หรือ Facebook หรือท่านสามารถโทร หนึ่งสองแปดหก Millennium Auto Connect
วันนี้แอนและพี่ช้างขอลาไปก่อน อย่าลืมมาพบกับเซลล์มินิ มิลเลนเนียม ออโต้ได้ที่งานนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ